วันนี้ผมจะนั่งรถไฟสามสายเพื่อจะไปเที่ยว สปป.ลาว เริ่มต้นกันที่รถไฟฟ้าสายสีเหลือง นั่งไปจนสุดสาย ไปลงที่สถานีลาดพร้าว และต่อ MRT สายสีน้ำเงิน หลังจากออกรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ให้เดินตรงไปที่ลานจอดรถเพื่อลงลิฟต์ไปยังชั้น B ต่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่ชานชาลาที่ 2 เพราะเราต้องไปลงที่สถานีบางซื่อ เพราะสถานีนั้นจะเชื่อมต่อกับสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ เพียงแค่สี่สถานีเราก็ถึงสถานีบางซื่อที่เชื่อมต่อกับสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ถึงแล้วครับทุกคน รถไฟของเราจะออกตอน 3 ทุ่ม 25 นะ เกตจะเปิดให้เราขึ้นรถไฟก่อน 20 นาที ก่อนที่รถไฟจะออกนะครับ ถึงแล้วครับ ชานชาลารถไฟของเราที่จะนั่งไป สปป.ลาวนะครับ ครั้งนี้ผมไปจองแบบตู้นอนไปนะครับ ส่วนภายในรถไฟแบบตู้นอนเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวให้ดูนะ รวมไปถึงขั้นตอนการผ่าน ตม. ลาวด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไงผมมาบอกให้ละเอียดยิบๆ เลย เราก็จะมาถึง สปป.ลาวตอนประมาณ 9 โมงครึ่งนะครับ ของเช้าวันถัดไปนะครับ แล้วผมจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง รอติดตามคลิปได้เลยครับ